นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่า แต่ละเชือกแต่ละเชือกที่ย้ายออกมานะครับ ย้ายออกมาจากน้ำนะครับแล้วไปอยู่กันไหนไปอยู่ไปอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้ก็พาพี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี มาดูน้องช้างเหมือนเดิมครับ ร่มเงา อยู่ที่นี่ก็เย็นสบายเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หายกังวลได้นะครับ น้องบัวตอง นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่า แต่ละเชือกแต่ละเชือกที่ย้ายออกมานะครับ ย้ายออกมาจากน้ำนะครับแล้วไปอยู่กันไหนไปอยู่ไปอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ ไปอยู่ที่ไหนกันบ้างไปอยู่ ตรงไหนอยู่บริเวณไหนกันบ้างนะครับวันนี้ก็เริ่มจาก น้องบัวตองกับ คำหมื่นเลยนะครับเริ่มก่อนเพื่อนเลยนะครับผม ก็คำหมื่นนะครับ คำหมื่นก็อยู่ในร่ม เงาที่เย็นสบายเลยนะครับ ยืนหลับนะครับยืนหลับ สบายมากเลยครับ ถือว่าดีมากๆเลยครับได้ที่อยู่อย่างดีเลยนะครับ ร่มเงาเย็นสบายเลยนะครับผม ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ ที่มาเจอ สถานที่ตรงนี้นะครับ ช้างก็ได้อยู่ร่มเงา อย่างเย็นสบายเลยนะครับ ก็ เริ่มจะสะอาดแล้วนะครับผมตรง ตรงน้องที่อยู่นะครับตรงที่ช้างอยู่นะครับเพราะว่าช้างเขา กินหญ้ากินอะไรออกแล้วก็เริ่มจะ สะอาดหูสะอาดตาขึ้นเยอะเลยนะครับ ต่อไปก็คงจะ เดินสะดวกไปไหนมาไหนสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเชือกอื่นๆต่อนะครับว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะพาไปดูนะครับช้างที่ย้ายออกจาก ท่าทรายมาไปอยู่ที่ไหนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเชือกอื่นต่อกันครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถมาถึงที่นูนอีกที่ครับก็คือที่ของ แม็กกี้ของโบวี่ภูผาอยู่กันนะครับ ก็ถือว่าร่มเงาดีครับผมร่มเงาดี น้องๆช้างก็มีร่มนะครับผมถือว่าถ้าถามว่าเทียบร่มกับที่ท่าทราย ตรงนี้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าร่มเงาดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ห่างจากแม่น้ำ สักหน่อยนะครับ ดูสองสองเชือกเขาหยอกกันนะครับ แม็กกี้กับโบวี่นะครับ ตรงนี้ ถัดไปทางนั้นก็จะเป็นหนุ่มหล่อหนุ่มน้อยนะครับ ภูผานะครับ ผมพายภูผา พายภูผาอยู่ต้นไม้ต้นนั้นนะครับ นะครับพายภูผาเห็นแต่หลังนะครับ นี่ก็ถือว่าดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาถามคุณอ้วนนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าเป็นยังไงคุณอ้วนที่อยู่ใหม่ครับ
ที่ใหม่ก็
ถือว่า ถือว่าดีอยู่ไหม
ครับก็ถือว่าดีครับผม
เพราะว่ามีมีร่มเนาะ
ครับ
ก็มีร่มแต่ว่าห่าง
แต่ก็ร้อนเหมือนกันครับผม
ห่างน้ำเพราะว่ามันไกลไกลมากครับที่จะเดินไปอาบน้ำนะครับ
ครับห่างน้ำ น้ำไกลมากครับ
น้ำต้องไปกินน้ำต้องไปกินน้ำที่ไหนคุณอ้วน ที่
ที่ฝายครับผม
กินน้ำที่หัวฝายเลย
ครับ
ที่บ้านนะครับ
ครับที่บ้าน
ต้องเดินไปกินน้ำที่บ้านก็ระยะทางก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อยเนาะหกเจ็ดร้อยเมตร
ครับ ครับ
ก็ยังไงก็ต้องสู้ๆไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ครับ
สู้ครับ
ครับ
เพราะว่า มันไม่ไม่ไม่เหมือนก็อยู่ที่ซุ้มท่าทรายเนาะ
ครับไม่เหมือนที่ท่าทรายท่าทราย
ถ้าซุ้ม ถ้าซุ้มท่าทรายเวลาร้อนปุ๊บเราก็ลงน้ำ
เวลาร้อนก็ลงน้ำได้เลย
ครับแต่ที่นี่ก็
แต่
ต้องทนไปสักอยู่หน่อยครับผม
ก็ทนไปสักพักครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็ดีครับเดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรก็ก็ดีอีกหน่อยก็มีบ้านมีอะไรกันแล้วก็จะสบายขึ้นเนาะคุณอ้วน
ครับผม
เมื่อกี้นะครับ ผมฝั่งนี้ อยู่กันตรงนี้สามเชือก
ครับ
สามเชือกนะครับผม ดีมากเลยครับผมสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็มีร่มมีเงาอยู่นะครับก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าหลังจากที่ออกจากท่าทรายมาแล้วนะครับ ช้างไปอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ ผมตอนนี้ก็มาดูสามเชือกนะครับ หลังจากที่กลับมาจากดู คำหมื่นแล้วก็บัวตองนะครับพวกพามาดูของคนอ้วนนะครับ แม็กกี้แล้วก็โบวี่ภูผานะครับ สามเชือกนะครับ ส่วน พี่ดาว สีนวลก็อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ บริเวณบ้านนะครับ ร่มก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ เป็น ผ้าสแลมนะครับ แต่อยู่ตรงนี้ถือว่าดีนะครับ ดีดีดีเลยดีแดนนั้นหลับหนึ่งเลยดีมากๆเลยนะครับ มีร่มมีเงานะครับ น้ำก็เข้าไปกินที่บ้านนะครับ กินช่วงเช้าแล้วก็ เอามากินช่วงเย็นกินสองเวลานะครับ กินน้ำนะครับ หญ้านี่ก็มีตลอดเลยนะครับ
แจ็คกิ้วช่วย แจ็คกิ้ว
เดี๋ยวไปดูภูผากันบ้างครับ ภูผายืนหลับนะครับ ยืนหลับ ภูผาง่วงนอนแล้วครับ ยืนหลับแล้วครับ ภูผาครับ อืมรูปหล่อนะครับ ก็มีร่มไม้มีอะไรให้อยู่นะครับ สวัสดีครับเร็วๆภูผา สวัสดีครับ โบซุง ครับ อ่า โชว์ความหล่อแล้วภูผา มันก็มาเยี่ยมเยียน วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนเพื่อนๆนะครับ ผมหลังจากที่เรา แยกย้ายกันออกมาครับไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ตามหาจนเจอแล้วนะครับ ตามหาจนเจอมาอยู่ตรงนี้นะครับ นะภูผา เป็นไงเพื่อนสู้ไหวไหม
ครับ
สู้ไหวไหม
ก็ต้อง สู้แล้วครับผม สู้ไปเรื่อยๆครับผม
ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
สักวันต้องเป็นวันของเราครับผม
ครับ
ก็ต้องขอบพระคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมนะครับผม เติมคะแนนหรือว่าร่วมช่วยเหลือน้องช้างนะครับ มาตลอดนะครับผม ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผลไม้ออนไลน์หรือว่า เป็นค่าอาหารช้างนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็พามาดูแล้วนะครับ การเป็นอยู่ของน้องช้างนะครับ ที่ออกจากป่ามานะครับโอ้ยไม่ใช่นะครับ การเป็นอยู่ของน้องช้างที่ออกมาจากท่าทรายนะครับ ก็ถือว่าอยู่ดีกินดีครับร่มเงาดีนะครับ หายห่วงได้นะครับ ผมแม่ๆครับ หายห่วงได้แล้วนะครับ พวกเราก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ ดูแลรักษาสุขภาพของเขาให้ดีด้วยนะครับ ไม่ ให้เขาได้ อดอดอยากๆแล้วก็ต้องยืนตากแดดนะครับ เราก็ต้องหาอยู่จนได้ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของคนอื่นนะครับ คุณอ้วนก็ไปขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วนะครับ ก็อนุญาต ให้อยู่ได้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีที่เจอผู้คนใจดีครับ แล้วก็เขาเข้าใจนะครับ ว่าเราเจอปัญหาอะไรมาบ้างนะครับ เขาก็เข้าใจนะครับ ผม ก็ต้องขอบคุณแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ร่วม ส่งกำลังใจมาให้ชาวช้างนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับผม นี่นะครับ ผมช้างก็นอน พักผ่อนตอนกลางวันนะครับ เพราะว่า ตอนกลางคืนยุงเยอะแทบจะไม่ได้นอนเลยนะครับ ตอนกลางวันก็ ร่มเงาดีครับ พักผ่อนนะครับผม สำหรับเชือกนี้ชื่อว่า พังสุนารีนะครับ พังสุนารี อายุสามสิบสี่ปีนะครับ ก็ได้นอนพักผ่อนนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนนี้แทบจะไม่ได้นอนเลยยุงเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเชือกแน่ไหนนะครับ ยุงเยอะนะครับ พอตอนกลางวันร่มมา ร่มเงาเย็นสบายก็ ทิ้งตัวนอนลงพักผ่อนเลยนะครับ นี่ก็คือการเป็นอยู่ของช้างนะครับ แต่ละเชือกนะครับ ก็ถือว่าที่อยู่ดีครับ มีร่มมีเงาให้เขาอยู่นะครับ ถึงจะไม่มีบ้านแต่ก็มีร่มเงาให้เขาได้พักพิงนะครับ นอนหลับปุ๋ยเลยครับผมไม่สนใจเลยอะไรเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ส่งมาให้ชาวช้างเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ